อ่าทีนี้ก็ชำแหละออกมาแล้วนะครับดูดูความเสียหายดูดูดูบูชเก่ามันนี่ดู ดูเลยฮะเห็นไหม นี่ นี่ บูชมันจะปนเลย นี่นี่แตกหมดเลย นี่ เออนี่บูชมันหมดอายุ เนี่ยฝาครอบตัวนี้กำลังเรียกว่าฝาครอบบูชฝาครอบหมดอายุ เออเวลามันอยู่ใต้ฝา มันก็เป็นรูปทรงแหละ <laughs> นี่ ส่วนมากลูกค้าก็จะโดนเนี้ยแหละโดนแหกตา เจอกดตูด เนี่ย เจอกดตูดและไอ้ตัวนี้มันก็พังๆเน่าๆอยู่ใต้ฝาแหละ เออเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้ อ่า นี่ก็บูทออกมาแล้วตัวเล็กก็อัดออกมานะอัดออกหมดเลย เล็กนะนี่ตัวเล็ก อ่าอันนี้ตัวยาว ตัวยาว อ่า อันนี้ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวต้องใช้เครื่องมือพิเศษ นี่เปิดมาแล้ว อ่า นี่ ตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ตัวตัวยาว บูชอยู่ข้างในนู่นอ่าไอ้ตัวนอกอยู่นี่ นี่ นี่ก็ชำแหละโฟร์วิว โอเค